แม่ของดิฉันเป็นทั้งครูและเป็นนักอ่าน แม่ของฉันเติบโตมากับหนังสือ ความรักในวรรณคดีก็ติดตัวมาเมื่อเป็นแม่เป็นครูตั้งแต่อายุ14นะท่านก็เอาความรักหนังสือเข้ามาช่วยให้บทบาทของความเป็นแม่เป็นครูนั้นดีขึ้นเป็นครูที่ฉกาจฉกรรจ์ท่องกลอนที่สำคัญเข้ามาได้ยาวทุกเรื่องแต่โดยที่ท่านร้องเพลงไม่เป็นก็เลยใช้บทกลอนทั้งหลายเนี่ยเป็นบทกล่อมให้ดิฉันให้ฉันร้องเล่นท่องเล่น
เออ เมื่อนั้น พระมาเลเทไทย มาลาย ทา สถิตยังแท่นทองกะโปลา สุข ขา ปาลา กะเป เล วันหนึ่งพระจึงมาลึกตึกมาเลไถไพรพลึกมาลึกเข แล้วจะไปเที่ยวชมมาลมเต มะโลโต โปเป มาลู ตู
อะไรที่เราได้รับมาตั้งแต่เด็ก ย่อมอยู่กับเราตลอดไป ความรักในเรื่องของภาษาในวรรณคดีก็ติดตัวดิฉันมาจนทั้งบัดนี้ มีครูท่านหนึ่งเป็นแรงบันดาลใจให้ ทำให้ดิฉันรักภาษาอังกฤษก็เรียนภาษาอังกฤษได้เร็วมาก ก็เอาหนังสือไฮดี้มาอ่าน แต่ท่านไม่ได้อ่านอย่างธรรมดา ท่าน แสดงบทบาทไปด้วย ร้องไห้ก็ร้องไห้จริงๆ โกรธก็โกรธทำหน้าทำทาง ก็สนุกสนาน เราก็เรียนรู้ภาษาด้วยการเดาความจากท่าทาง จาก ภาษาที่ออกจากปากครูควบคู่ไปกับการออกท่าออกทาง ไฮดี้นี่เป็นตัวอย่างอันดี เธอรู้แล้วหรือยังว่า มหาราชครูของฉันเนี่ยคือใคร มหาราชครูของฉันก็คือเด็ก เด็กสอนเราทุกอย่าง เวลาที่เราเข้าไปสอนเด็กเล่นกับเด็กแล้วสอนเด็กไปด้วยนั่นนะ นั่นเราได้เรียนรู้ เพราะฉะนั้นการสอนก็คือการเรียน ปฐมวัยนี้ เป็นเรื่องยากที่จะ เข้าใจ เพราะเรานึกว่าเด็ก เรียนรู้อะไรไม่ได้ อย่างจริงจัง ความจริงเด็กเรียนรู้ได้โดยที่ไม่เข้าใจ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องพฤติกรรมของเด็กที่เราจะต้องจำใส่ใจ แต่เมื่อไม่เข้าใจกัน ก็ต้อง ทำให้ครูเข้าใจคือเปลี่ยนพฤติกรรมครูซะก่อน ทั้งการบริหารโรงเรียนด้วยการ อบรมครูประจำการก็เป็นเรื่องใหญ่ดิฉันก็ตัดสินใจ เลิกสอนหนังสือเลิกโรงเรียน เพราะเห็นว่าพฤติกรรม ของเด็กจะเปลี่ยนไม่ได้ ถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนพฤติกรรมครู การอบรมครูประจำการสมัยนั้น การคมนาคมก็ไม่สะดวกเหมือนสมัยนี้ ทางลำบากต้องไป นั่งเกวียนก็มีขี่ช้างก็เคย รถยนต์ก็ ไปได้ลำบาก ที่พักก็ไม่มีสะดวกอย่างสมัยนี้ไม่มีโฮเทลไม่มีอะไร พักเท่าที่จะหาได้ เป็นบ้านคนรู้จักบ้างบ้านลูกศิษย์บ้าง ศาลาวัดก็มีก็เคยอยู่ให้เขาดูเขาจะได้ เห็นว่าเราไม่สอนแต่ปากดีแต่ปาก นี่ก็เป็นประสบการณ์ของเราเอง การสอนคือการเรียน
เรามองขึ้นไปที่ไหนดวงจันทร์ที่ไหนดวงจันทร์ที่ไหนดวงจันทร์เรามองขึ้นไปที่ไหนดวงจันทร์ถึงไกลกันเห็นกระต่ายงามเมื่อมีน้ำท่วมเมฆมันลอยคอมันลอยคอมันลอยคอเมื่อมีน้ำท่วมเมฆมันลอยคอแล้วไปขออยู่ในดวงจันทร์ฝ่ายดวงจันทร์ใจดีท่านมีข้าวแกงท่านมีข้าวแกงท่านมีข้าวแกงฝ่ายดวงจันทร์ใจดีท่านมีข้าวแกงแหวนทองแดงมากนาใสารพัน เมื่อมีน้ำท่วมเมฆมันลอยคอมันลอยคอมันลอยคอเมื่อมีน้ำท่วมเมฆมันลอยคอแล้วไปขออยู่ในดวงจันทร์ เมื่อได้กินข้าวแกงกลับมีกำลังกลับมีกำลังกลับมีกำลังเมื่อได้กินข้าวแกงกลับมีกำลังลุกขึ้นนั่งขอบใจดวงจันทร์เมื่อมีน้ำท่วมเมฆมันลอยคอมันลอยคอมันลอยคอเมื่อมีน้ำท่วมเมฆมันลอยคอแล้วไปขออยู่ในดวงจันทร์เมื่อดวงจันทร์เต็มดวงพวกเราดีใจพวกเราดีใจพวกเราดีใจเมื่อดวงจันทร์เต็มดวงพวกเราดีใจเพราะจะได้เห็นกระต่ายงามเมื่อมีน้ำท่วมเมฆมันลอยคอมันลอยคอมันลอยคอเมื่อมีน้ำท่วมเมฆมันลอยคอแล้วไปขออยู่ในดวงจันทร์แล้วไปขออยู่ในดวงจันทร์ แล้วไปขออยู่ใน ดวงจันทร์